สนามฝึกต่อสู้ patch ใหม่เพิ่งอัพวันนี้เองครับผม จริงๆก็มีอีกหลายอย่างเนอะที่อัพเข้ามาในวันนี้นะครับ ใครที่อัพ patch แล้วแล้วยังไม่ได้มีเจ้าตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ให้เรามาซื้อแท่นแบบนี้ก่อน คือซื้อที่ไหนให้เรากดที่ร้านค้านะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวสิ่งก่อสร้างนะ เลื่อนไปที่อันสุดท้ายเลยครับ สนามฝึกต่อสู้เนาะ ซื้อมาเลยครับ เจ้าตัวแท่นนี้จริงๆเจตนาของทาง คอมทูอัส ผมเข้าใจว่าเขาอยากจะให้เราได้เล่นมอนที่หลากหลาย แล้วก็มี combo หลายๆแบบให้เราได้ลองเล่นกัน มาเล่นอันนี้แล้วได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งตัว scroll ส้มเนาะ อันนี้เราอยากได้อยู่แล้วล่ะ เพชรนะครับ แล้วก็หินมานาเนาะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจบด่านได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ได้กี่ดาวด้วยเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันที่ ห้า ด่านละกันนะครับ ผมจะปลด ห้า ด่าน สาม ดาวทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อนๆที่มาลองเล่นแล้วไม่ผ่านยังไงลองเล่นตามผมดูก็ได้เนาะ แต่ผมก็จะพยายามอธิบายไปด้วยนะครับว่า ด่านไหนมีรูปแบบการเล่นเป็นลักษณะยังไงนะครับ เริ่มกันที่ด่านแรกเลยเนาะ โอเคครับ สำหรับด่านนี้เนาะ ผมอยากให้เราดูก่อนนะครับว่าใครได้ออกก่อนออกหลังเนาะ จะเห็นได้ว่าตัว fairy น้ำของผมได้ออกก่อน ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวไพ่น้ำของฝั่งตรงข้าม ไพ่น้ำเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรงมากๆ โดยเฉพาะ skill สามของเขาถ้าใช้ตอนที่เลือดเต็มนะครับ ดังนั้นผมจะใช้ fairy น้ำเนี่ยใช้ skill สามในการหลับไพ่น้ำเอาไว้ก่อน เพื่อหยุด turn เขา turn จะเด้งเข้ามาที่นักธนูแสงของผมทันทีเนาะ เจ้าตัวเอลแสงตัวนี้เนี่ยความสามารถของ skill สองก็คือการยิงติด stun นะครับ เมื่อยิงติด stun แล้วเนี่ยเขาจะได้ turn ต่อทันที ผมจะหยุดเกมโดยการที่ยิง skill สองให้ติด stun ไปที่ตัวนายพรานธาตุมืดก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก โอเค เป็นโชคดีของเรานะครับ เขาติดเขาติด stun ไปเนาะ หลังจากที่ติด stun ไปแล้วนะครับ ตัวนักธนูธาตุแสงก็จะได้ turn ต่อทันที ผมจะใช้ skill สามในการยิงเพื่อฆ่า แต่ว่าผมจะไม่ได้ฆ่าตัวนายพรานมืดนะ ผมจะข้ามไปฆ่าตัวไพ่น้ำก่อนนะครับ ไพ่น้ำตายไปนะครับ ถัดมา turn ถัดมาจะวิ่งเข้ามาที่ตัวนักพเนจรธาตุลม skill สามของเขาสามารถ provoke แล้วก็ลดเกจได้ในตัวเองนะครับ เป็น skill ที่ดีมากเลย ผมจะ provoke ไปที่การูด้าก่อนเพื่อไม่ให้เขาโยน turn หรือว่า heal โอเคครับ โยน turn เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มมาฆ่าตัวนายพรานมืดกันแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ตอนนี้ตีธรรมดาไปเนาะ ก็น่าจะตายแล้ว อ่ะ ถัดมานะครับ เราจะต้องมาหวังพึ่ง skill หนึ่งของนักพเนจรธาตุลมนะครับ ซึ่งผมหวังว่ามันจะติดเกราะแตก โอเค ติดเกราะแตกเนาะ ก็ตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ ฆ่าได้เลย โอเค ยิงที่หนึ่ง เรียบร้อยครับผม ด่านที่หนึ่งจบไปครับ สามดาวนะครับ ไม่ยากใช่ไหมฮะ แค่เราศึกษานะครับ แล้วก็วางกลยุทธ์ดีๆก็ทำได้แล้วครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ด่านสองกันเลยครับผม ด่านสองเนี่ยเราจะมีตัวอีฟิตน้ำมาให้ใช้ ฝั่งตรงข้ามจะมีเดดลม แล้วก็ตัวอิมอีกสองตัวเนาะ เงื่อนไขการชนะสามดาวก็คือจบภายใน สิบเจ็ด turn นะครับ เราจะต้องระวังไม่ให้เจ้าตัวเดดไนท์เนี่ยมันใช้ skill ชุบขึ้นมา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะนานนะครับ มาถึงขั้นแรกเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ ให้พิกซี่ของเราทำการ buff damage ให้กับทีมก่อนเลยนะครับ เราจะได้ buff ดาบ buff เกราะทั้งสองอย่างเลยนะครับ หลังจาก buff มาแล้วเนี่ยจะเข้า turn อิมนะครับ อิมจะแทงมาที่ตัวธาตุลมก็คือตัวพิกซี่ แต่มันจะไม่ตายนะครับ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้อง heal นะครับ เพราะว่าหน้าที่ของเขาหมดแล้ว ผมอยากจะอัด damage เข้าไปหนักๆมากกว่านะครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยจะเป็นการอัด damage หนักๆเข้าไปที่เดดไนท์ลมนะครับ อาจจะมียิงแช่ ยิงหลับไปที่ตัวอิมไฟบ้างนะครับ แต่ว่าจะไม่ให้มันตายนะครับ ตัวที่ตายตัวแรกจะต้องเป็นเดดไนท์ลม เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเดดไนท์ลมเนี่ยมันจะชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมา มันจะทำให้เราเสีย turn ไปอีกเยอะนะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะครับ จบไปเรียบร้อยสำหรับชั้นสอง สามดาวครับผม ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นสามเลย ดูซิว่าชั้นสามเราจะเจออะไรนะครับ เราเจอแก๊งหมากับมันทูร่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะ มาอธิบาย skill ก่อนครับ มันทูร่าหรือว่าไอ้เจ้ามังกรธาตุลมตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการแทงธาตุไฟที่สูงมากครับ เนื่องจากว่า skill ติดตัวของเขาเนี่ยสามารถลด damage ที่เกิดจาก monster ธาตุไฟลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้เขาเป็นตัวแทงธาตุไฟที่ดีครับ จะเห็นได้ว่า monster ธาตุไฟลุมมันทูร่าอย่างเดียว ดังนั้นเราจะให้มองน้ำเนี่ยเคลือบเกราะให้มันทูร่า แล้วก็นอกนั้นก็คือลง skill หนักๆนะฟราน buff ดาบขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกตัวตีแรงขึ้น หลังจากนั้นเขาก็จะมาตีมันทูล่ารัวๆและมองน้ำเราก็จะได้ออกไปซัดหนักๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ พยายามเฉลี่ยเลือดของมอนเนี่ยให้เท่าๆกัน หลังจากนี้ไม่มีอะไรยากแล้วครับ เราแค่พยายามตีเฉลี่ยเลือดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้มันเท่าๆกัน เขาก็จะมาตีมันทูล่ามองน้ำเราก็จะออกไปซัดครับ นี่โดดเอาโดดเอาเลย ยิ่งเจอในวอลนะ มองน้ำก็จะกระโดดอย่างนี้แหละครับ โอเคครับ จบไปแล้วสามดาวเนาะ สำหรับชั้นสาม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นสี่นะครับ ด้วยความรวดเร็วเลย สำหรับชั้นสี่เนี่ย เราจะเจอกับทีมสามอินุน้ำ แล้วก็สองอาร์คไฟ ส่วนคอมทูอัสจะให้ทีมศาสตร์พิษกับเรามานะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราใช้ฟินิกซ์น้ำนะครับ ในการแช่แข็งศัตรูเอาไว้เสมอๆ แล้วก็จะใช้ผัวไฟในการสาดพิษ จะพยายามสาดพิษไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงเกต ตรงนี้เป็นการฝึกเลี้ยงเกตที่ดี คิดว่าใครที่ผ่านหอฮาร์ดหอเฮลมาแล้ว เรื่องนี้น่าจะไม่ยากนะครับ ตรงนี้เราพยายามเลี้ยงเกตเอาไว้ ถ้าอาร์คมันหลุดมาเราก็ provoke นะ ไม่ต้องเสียดาย skill ครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมจะใช้เพนกวินในการ provoke อาร์คไฟไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันกางปีกแล้วล้าง buff ให้เพื่อนเนี่ย เราเหนื่อย ตรงนี้ผมคิดว่าใช้เป็นอินุในการเร่งเกตขึ้นมาแล้วทำ damage ใส่ดีกว่าครับ เราไม่จำเป็นต้อง รอเนาะ บางคนอาจจะรอก็ได้ครับ แต่ว่าผมชอบให้เกตของผมเนี่ยมันวิ่งเข้ามาถึงก่อนเสมอๆ ใช้เพนกวินลมในการรี cooldown ให้กับเพื่อนในทีมครับ จากนั้นก็มาดูกันว่าเราเหลืออะไรบ้าง โอเค เรามี skill สองให้ใช้ก็ใช้ไปเลยครับ แช่แข็งอาร์คเอาไว้เนาะ ตัวไหนเหลือเลือดน้อยๆ ก็ตอดเลือดไปได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนพิษตายไปเอง อันไหนแช่ได้แช่ไปก่อนครับ ตีไปเรื่อยๆ คิดว่าคงไม่มีปัญหาครับ จบไปแล้วครับผมสำหรับชั้นสี่ในรูปแบบของสามดาวไม่ยากใช่ไหมครับ โอเคครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นชั้นห้าแล้ว ชั้นห้าเป็นชั้นที่อาจจะต้องใช้เทคนิคหรือรู้ skill มอนในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับชั้นห้าเราจะเจอกับนี่ ฮอลัดน้ำวาลมการุด้าแสง และมังกรมืด อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่า combo ของเขามีอะไรบ้าง เราเตรียมตัวโดนฮอลัดน้ำเนี่ย buff อมตะให้วาลมเพื่อให้วาลมเนี่ยยิง skill สาม ใส่เราได้เลยครับ skill สามของวาลมให้ผลยังไง เมื่อวาลมได้รับ buff อมตะ skill สามของวาลมจะยิงเข้ามาที่เราโดยที่ไม่คิด defense ครับ นั่นหมายความว่าคุณจะโดน damage แบบมหาศาลเลย สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะใช้วูบลมในการ stun ฮอลัดน้ำเอาไว้ก่อนครับ skill สองของวูบลมสามารถ stun คู่ต่อสู้ได้ หลังจากที่ฮอลัดน้ำโดน stun ไปแล้วนะครับ เราจะโดนวาลมยิงใส่ทันที แต่มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เพราะว่า skill ของวาลมเนี่ยถ้าไม่ได้ buff อมตะเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแรง จากนั้นผมจะใช้ Vampire Lord กด skill สาม เพื่อ buff ดูดเลือดแล้วก็ buff damage ให้ฝั่งเรา เราจะเตรียมตัวสวนกลับแล้วครับ ทันทีที่ Vampire Lord ใช้ skill สาม เสร็จเขาจะได้ turn ต่อทันที ผมจะใช้ skill สอง ของ Vampire Lord ในการห้ามไม่ให้มังกรมืดเนี่ยเขาได้รับ buff ดาบจากการูด้าแสงครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยทีมเราอาจจะพังได้ จากนั้นเราจะใช้โจ๊กลมในการปา skill สาม ใส่ ก็จะเป็นตัวทำ damage ครับ หลังจากนี้จะเป็นการ balance เลือดแล้วว่าเราจะให้ตัวไหนมันตายก่อนตายหลังยังไง ถ้ายังไงค่อยๆดูคลิป ค่อยๆทำตามไปก็ได้ หลังจากนี้จะเป็นการ balance เลือดแล้วครับ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไป และถ้าหากว่าใครมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ